สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเรื่องการหางานทำก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับเพราะว่าบริษัทต่างๆก็จะต้องพยายามเอาตัวรอดจากวิกฤตนี้ให้ได้นะครับใครที่ยังว่างงานครับ ฟังคลิปนี้ลงทะเบียนสมัครได้ทันทีครับ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนะครับไปดูน้องๆจบใหม่นะครับพูดถึงเรื่องการสมัครงานในยุคนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
จบจากเทคนิคสมุทรปราการครับ
วิบูลย์บริหารธุรกิจค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ
ค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
หางานยากค่ะสมัครที่ไหนก็ไม่มีบริษัทไหนโทรมาค่ะ
หลายบริษัทก็ไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยเปิดรับพนักงานนะคะ
โรคระบาดเยอะค่ะเขาไม่ค่อยเปิดรับสมัครคัดคนออกมากกว่าค่ะ
ช่วงนี้หางานยากมากครับเพราะว่าเป็นโรคระบาดมากขึ้นแล้วทำให้บริษัทหลายบริษัทยังไม่เปิดรับนักศึกษาที่จบใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็ลำบากนิดหน่อยครับช่วงนี้ก็หลายบริษัทก็ไม่ค่อยอยากจะรับคนเขาอยากจะลดแรงงานมากกว่าครับ
ส่งเรซูเม่ไปก็จะมีบริษัทติดต่อกลับมาแต่ว่า สองสาม เดือนมานี้เนี่ยก็ยากมากๆที่จะมีเมลตอบกลับมาหาเราอะค่ะ
ใช้คำว่าเงียบได้เลยครับส่งเรซูเม่ไปก็ไม่มีการติดต่อกลับมาจากทางบริษัทครับว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ผมก็เข้าใจแต่ว่าพยายามส่งไปเรื่อยๆครับ
การหางานช่วงนี้ถือว่ายากนะคะเพราะว่าบริษัทหลายตัวปิดลงเยอะมากค่ะในช่วงนี้
หางานยากมากเลยคนตกงานเยอะ
ครับในท่ามกลางวิกฤตก็จะต้องมีโอกาสนะครับ รัฐบาลนะครับ ได้มีโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนนะครับจำนวนทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่น คนนะครับโดยการจ้างเด็กจบใหม่ รัฐช่วยเอกชนช่วยจ่ายกันคนละครึ่งนะครับ โดยรับผู้สำเร็จการศึกษานะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม นี้นะครับ รับม หก ปวช ปวส และปริญญาตรีครับ ในการรับสมัครไปที่ ดับเบิลยู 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 จ้างงานเด็กจบใหม่ ดอท คอม นะครับไปดูคุณสมบัติแล้วก็ลงทะเบียนไว้ครับ ลงทะเบียนไว้แล้วก็จะมีบริษัทนะครับติดต่อกลับมานะครับเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับครับรีบบอกลูกบอกหลานนะครับที่ยังไม่มีงานทำนะครับให้รีบไปสมัครเลยนะครับโดยสมัครง่ายมากสมัครทางออนไลน์เท่านั้นนะครับไปที่ ดับเบิลยู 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 จ้างงานเด็กจบใหม่ ดอท คอม นะครับสมัครทิ้งไว้นะครับครับและอีกที่หนึ่งก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับรับสมัคร ห้าสิบเก้า ตำแหน่ง สองร้อยสามสิบห้า อัตรานะครับตั้งแต่ทันตแพทย์เภสัชกรนักเทคนิคการแพทย์นักวิชาการสาธารณสุขนักวิชาการทันตสาธารณสุขผู้ช่วยเหลือคนไข้ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยต่างๆนะครับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง สี่สิบ ปีนะครับโดยรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับ ถ้า ท่านจะสมัครนะครับท่านว่างงานอยู่นะครับ บอกลูกบอกหลาน หรือว่า ตัวท่านเองมีคุณสมบัติอยากไปทำงานนะครับ ก็ให้สมัครทางเว็บไซต์นะครับ ทางเว็บไซต์ได้อย่างเดียว สมัครทางออนไลน์ นะครับ ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ครับสำหรับลิงก์สมัครนะครับ ผมได้ขึ้นไว้ที่หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าหากท่านมีข้อสงสัยประการใดจะโทรสอบถาม ก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม เจ็ด หก ห้า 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 ต่อ หก หก แปด ในวันและเวลาราชการครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และเลือกทั้งหมด เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปครับ